ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อนี้เดินทางมาไกลเติบพี่น้องครับ จาก สารคามนะครับ มาเยี่ยมยามนะครับ ผู้สิวางในนอเพิ่นมีชื่อเสียงทางด้านเลี้ยงงัวงามพี่น้องครับ ก็ได้ยินข่าวได้ยินชื่อยินเสียงเรามาแต่โดนแล้ว เพราะว่าฟาร์มใหญ่ๆจัง อันนี้ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาต ฟาร์มใหญ่ๆ ของสารคามนี่เพิ่นก็ มาเอาอยู่นี่นะครับ มาเอาอยู่นี่ไปไว้ไปเก็บเขาฟาร์มใหญ่อยู่นี่เป็นหมองก็เป็นถือว่าเป็นหมอง เลี้ยงหมองพักงัวงามนะครับ เอาเฮาจังมาสอบถามนะครับ ผมว่าสิให้เราเปิดราคางัวล่ะบ่รู้ว่าเราสิเปิดจังไดเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ว่าราคางัวเราสิเป็นไดตัวงัวเราสิงามคือเพิ่นสาเพิ่นลือบ่พี่น้องครับเอามาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
พี่พ่อหยังนอ
พ่อจำรัดครับ
พี่พ่อจำรัด นี่เตียนฉายาครับอันพ่อจำรัดงัวงามเกษตรวิสัย
อยู่ งัวงาม อยู่เกษตรวิสัย
โอ
บ้านโพดง่อย
้นี่เด้อครับโตจริงเสียงจริงบ้านหยังก็พอ
บ้านโพดง่อย
บ้านพ้นง่อย
เกษตรวิสัย
ตำบลนี่หยังพอ
ตำบลเกษตรวิสัย
ตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัย
เกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะ แหม นี่แหละพี่น้องโตจริงเสียงจริงของอีพ่อจำรัดครับ ผมได้ยินชื่อยินเสียงเรามา ผู้ที่นะครับ ทึ่งซื้อทึ่งขายของฟาร์มใหญ่ของโชคเนรมิตติฮะ
โชคเล่นเลย
โชคเนรมิตเนาะ กับ
เสียตู
ของเสียตู่กับแม่มาเอาอยู่นี่ก็ส่วนหนึ่งเนาะพอเนาะ
มาก็เคยมาเอาอยู่
ครับครับเอาบ่เบาหลายบัดนี้ลูกเต่ามาเยี่ยมมายามมาขออนุญาตถ่ายงัวได้พอเด้อ
ได้ถ่ายอยู่
ครับหาเทียว่าอยากเปิดราคามีราคาบ่มีราคาหมดทุกตัวบ่อยู่นี่
นี่
มีเนาะ
นี่
เอามาเบิ่งตัวแรกก่อน ตัวแรกเป็นแม่ลูกพี่น้องครับ ตัวนี้นี่เป็นลูกผู้ใดเนาะพ่อนี่บักยกยกนี่
ลูก KF31 KF31
จักเดือนเหรอครับนี่
เพิ่นฮอดเดือนเด้
บ่ฮอดเดือนดิครับ
บ่
ห้วย
วันที่ 12 12จังสิฮอดเดือน
หนังยังไงมันจะมาคักมาแน่แท้เหรอ ป้าตัว
เนื้อก็10บ่
โอ้ยกดีซ้ำแหมพูดอ่ะ ลูก KF31 ดิครับเนาะ บ่ทันฮอดเดือนพี่น้องครับพุ่นน่ะเบิ่งหนังเพิ่น โอ้มันคือโก้ครับแกว่า
วันที่12จะสิครบเดือน
โอ้อนาคตเด้อพี่น้องเด้ออนาคตนี่
คือหูแต่ว่า บักลายืนในไทยคักเลยสิลูก
อนาคตพอคุ้มฝูงครับพี่น้องเนี่ยเป็นตัวผู้ครับบ่ทันถึงเดือน บ่มีหม่องเปลวเลยพี่น้อง
บ่มีลายจัก
บ่มีลายบ่มีหยังเลยโอ้แต่ว่าโก้ย
ไข่ดำเหรอเด้ไข่อ่ะ
ไข่ดำเลยดิพ่อ
ไข่ดำแล้วนี่น้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักก่อนเบิ่งคักก่อน เรื่องคนเด้ครับเนาะ
โอ้ยมาขั้นลิ้นดิแล้วคือยืนในไทยดีค่ะแต่ว่า
โอ้เท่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 ขนาดเลยไข่ดำพี่น้องครับไข่ดำ
ลูกกูคือคักแต่ว่า บางทีแหละ
ข้างนากับโก้ป้า
บ่ได้ตัวได้ไข่ดำอีหลี
นี่ครับเบิ่งเงาหางเพิ่น
ไข่ดำแล้ว
เบิ่งหนอกเพิ่นเบิ่งหนอกเพิ่น
เอ้ยคือคักแต่ว่าลูกกูแม่
ปาด
ยืนในไทย
ว้าบ่ทันพ่อเดียนดิพี่น้องนี่ครับ
บักลาเนี่ยคือคักแต่ลูก
มุมกล้องอาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไข่เพิ่นดำปื้อแล้วครับผมเห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นบ่พี่น้องพูดอ่ะ โอ้ โอ้โกโกโกมาเบิ่งแม่บัดนี้มาเบิ่งแม่ ห่วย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 แม่ของรถน้ำได้หางนี่พ่อนี่
เที่ยวเกียงนี่
บ่อาบน้ำให้มันหน่อยเนาะ
บ่
เอาเลี้ยงแบบธรรมชาติซะก่อนเนาะ
ธรรมชาติ
ความสูงแม่นี่อยู่ประมาณ150 150
10 150
155บ่ล่ะพ่อนี่
ประมาณนี้สูง
เนาะ 155นะครับเนาะ น้ำไตเพิ่นครับบัดนี้เบิ่งน้ำไตเพิ่น โอ้ยอยากเห็นตอนนั้นเพิ่นท้องได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมุ่นเป็นบักตูน
สูงประมาณ155พี่น้องครับ แข้งขาใหญ่แดงดี บ่มีเปี่ยวจักหม่องน้ำไตลึงข้อนี่บุ้ยปวดแล้ว หูบ่พอนี่
โอ้
โบดนี่เต็มๆครับเนาะย่างมากัน โอ้หูอีหลีพี่น้องครับ ป๊าดตัว
ยกขึ้นลูกยกขึ้น ยกให้มันเบิ่ง
โอ้ยแม่พี่น้องหูดำคลิปหูดำนี่ดำเคืองใบเด้พี่น้องครับ คอขาดีครับคุณ
มามันใหญ่เลยเลยนะพวกหูสัตว์
คอขาดีคอขาดี คือโครงสร้างงัวตัวนี้ มันสิเป็น คันแม่นครับคันแม่นอันนี้ก็ว่าเป็นงัวลูกกระทบด้วยครับแต่ว่าบ่แม่นครับตัวนี้เป็นบาบันใหญ่
มามันใหญ่เลย
บามันใหญ่ของแท้เด้อครับนี่เด้อ เบิ่งหูเด้อครับเด้ออีพอจกจับยกขึ้นให้นะครับรบกวนจังหน่อยนะครับ
เพิ่มกินยา
นี่ครับนี่เบิ่งหูมันนี่เนี่ย บ่แม่นกระทบเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นกระทบบ่ได้ติดบาซินบ่ได้มีติดบาซินเลยครับ พูดอ่ะ โอ้ยนี่ครับนี่หูสั่นนะครับเด้อครับนี่เนี่ย บามันใหญ่ครับ น้ำไตลึงข้อนี่โบ
ฮัลโหล
คักแต่ว่า
บ่ทันมาอยู่
โอ้ยพูดนะพูดนะ
กำลังสิออกมาฮอดเจ็ดตัวแล้วล่ะ
พูดเอาให้เราเว้าธุระก่อนพี่น้อง
มันทายกล่องงัวเพิ่นมาทายงัวอยู่
เบิ่งสดๆไปนำกันนี่
เพิ่นสัมภาษณ์อยู่เพิ่มเดี๋ยวสิโทรบอก
เบิ่งสดๆไปนำกันนี่พี่น้อง
เอาทำนี่กัน
จับใส่บายใส่ก็สิได้ที่พอนี่เนาะครับเนาะ
ได้ไหม เบิ่งเรื่องตัวนี้เขา
เนาะ ว้าวคือโปวดนะอันตอนออกลูกใหม่ๆนี่อันมันได้ยากนำลูกนำเต้าบ่น้ำน่มน้ำหยังบ่เลยครับ
บ
เลี้ยงย่างง่ายเลยเหรอติ
เลี้ยงง่าย ลูกกินนมบ่ทันแข็งนี่ลูกดุบเลี้ยงดุบเลี้ยงนี่ธรรมดางัวออกไหมมันสิเลียดากก้นหัวซักบ่งัวบ่ทันแข็ง
ครับ ครับ
อันนี้ยืนบ่แจ้งว่าหางลูกกินนมอิ่มแล้วจังกลับมาเลียลูกสุโตเลย นี่แหละว่ามันหูตัว
ตัวนี้นี่ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ที่สอง
ตัวที่สองเนาะ
หูครับ
หูคักเลยเหรอติ มีราคาประมาณนี้พอนี่
มีอยู่
แม่คมนี่มีราคาอยู่เนาะ
เปิด16
เปิดไว้160,000 160,000เนาะ
แม่น
เป็นบามันใหญ่พี่น้องครับสูงร้อยประมาณ155ครับโอ้ยเบิ่ง เปิดไหม
งัวบ่ได้ล้าง คนวันบ่เจ้าสิมาเนาะ
<laughs> มาแบบจู่โจมนะครับบ่ให้เตรียมตัวงัวเลย
แนวบ่นัดมื้อเด้
บ่ต้องล้างมันดอกเอาแบบธรรมชาติมันจังเห็นคักมันจังหูจักว่าจังสันสีจังบ่ได้ตกได้แต่ง นี่ครับพี่น้องเปิดไว้160,000 บาท ถ้าหาเสียมีผู้เพิ่น
160,000 บาท
มักนำเนาะพอเนาะ
แม่นเบอร์โทรพร้อม
เอาเบอร์โทร
099
099
628
628
5051
5051
พ่อจำรัดงัวงาม
พอจำรัดง่วงงามเกษตรวิสัยเฮานี่ครับเอามาเบิ่งอีกตัวหนึงบัดนี้
เปิดแม่มัน
แม่ม่านพี่น้องครับตัวนี้ ก็ว่ามันคักแม่นแน่คือกันเล่าเลี้ยงตั้งแต่งัวสิว่าจังไดน้อเนาะ งัวบามันใหญ่ไหมครับบ่แม่นงัวกระทบบ่แม่นงัวนี่เด้ เป็นบามันใหญ่ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้พี่น้องครับป๊าดสีงัวไหม
น้อง
สีงัวจังได๋มาคักมาแน่แท้นี่ไหม
คือว่าเรียกน้องเนี่ยหนังสือ
ป๊าดตัวพี่น้อง นี่ครับนี่ ว่ามันให้บ่นี่พ่อนี่ สีสิว่าจังไดเนาะมันสีน้ำตาลใหม่หรือสีหยังเนาะนี่พ่อนี่ครับ
ต้นสีเม็ดบักขาม
สีเม็ดมะขามเนาะ งัวตัวนี้สูงประมาณ145พี่น้องครับ
5 บวก
145บวกพุ่นละแต่ว่าคือ
เป็นงัวสาวทองแรก
พุ่นไหมครับเบิ่งตัวเราพุ่น งัวสาวทองแรกนะพ่อเนาะ
ทองแรก
หางนี่เบิ่งพี่น้อง ลากดินเลยอีพอเอามาทางผีกันเลยที่ครับมันนั่น มันสิวางได้เนาะมันย้อนแสง มันสิมืด
คือมันซื้ออีน้ำเพชร
นี่ดิครับนี่น้องน้ำเพชรดินี่
แม่น
บ้า บ่มีเปรี้ยวมีด่างหมองใดที่พอนี่ไหมมีบ่
บ่
น้ำตนน้ำตัว
นี่
แหมพุ่นพี่น้องมึงเอาหาง ท้องพอได้ครับนี่
เทพ31
KF31
เดือนที่เก่า
เอ้า มันสิออกแล้วเท่าเดียวนี่
ออก25สิฮอดนี่
กำหนดนะครับ
แม่น
กำหนดวันที่25 พฤศจิกายนนี่ครับเนาะ
ผู้อยากได้ก็มาเอามันสิออกลูกก่อน
โอ้ โอ้เราเลี้ยงแต่บามันใหญ่พี่น้องครับพุ่นนะ
คันออกลูกตัวแม่ก็แต่300,000พุ่นแล้ว
โอ้เนาะ
ลองเป็นตัวแม่มั้งเถอะ
มีราคาไปนี่มีราคาไป
นี่
เปิดไปได้ไปไหนครับตัวจังสิ
เปิด 25 250,000 บาท
250,000 บาท
ครับ
นี่ราคาเปิดได้อพี่น้องเด้อราคาเปิดกับต่อรองได้ได้อพอเนาะ
ต่อรองได้ ต่อรองได้
คืองัวอยู่นี่บ่ถามหาตำหนิดอกพี่น้องครับเพราะว่ามันเพิ่นเอิ้นว่า เป็นงัวงามครับ
เล็บบ่ได้แต่งเลยเล็บธรรมชาติ
เล็บดีๆได้ไหมครับเนี่ย
เล็บดีบ่ได้เฮ็ดหยังมาจังซี่เลย เล็บปั้นเล็บมา
ครับ
เล็บเบิ่งโลกเล็บเบิ่งบ่ต้องเบิ่งกล้อง
นี่ครับ ให้เบิ่งแนวเบิ่งหูเบิ่งหน้าเพิ่นแนว เบิ่งหูเบิ่งหน้าเพิ่นแนว
มันเลย
งัวตัวใหญ่ๆจังซี่ส่วนมากเพิ่นสิว่าลูกกระทอกระทบแต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นครับบ่มีลูกกระทบจักตัวเด้พอเนาะ
อ๋อ
บ่มีลูกกระทบจักตัว เป็นบามันใหญ่ครับ โอ้อยากให้มาเห็นตัวจริงพี่น้องครับ ความยาวนี่ไหมคุณไหม
บ่ก่อนก็ได้คันบ่เชื่อ
พูดนะพูดนะ
มันบ่แพงดอกราคาเขาขายให้อยู่
โอ้บ่แพงเนาะราคาขายให้อยู่เนาะครับเนาะ
เขาขายให้อยู่ คันบ่ขายมันจังแพง
หางนี่ก็พุ่นเด้อพี่น้องเด้ออยากลากดินบ่เด้อ
นมก็สิออกแล้ว
สูงประมาณ 145โอ้ยนมบักใหญ่หนึง พูดนะ
ยกขาลูกยกขากันก็ดู
เอ้าบอกยกขาขึ้นยกได้ติเด้อนี่
ยกออกยกลูกยก
บอกหยังก็สิเฮ็ดติเด้อนี่
น่ากิน
โอ้นี่ครับนี่เบิ่งวงข้อเพิ่น เนี่ยวงข้อเพิ่น เราก็เลี้ยงใส่ลวดน้ำพี่น้องงัวงามงัวใหญ่งัวงามผักปานนี้มาหาเลี้ยงใส่ลวดน้ำ มันก็ขูดปัดเสลียว เบิ่งครับเราจับหม่องได้ใบหม่องได้ได้เบิดครับเบิ่งดู นี่ครับ เปิดไว้ 250,000 บาทเนาะ
250,000 ต่อรองได้
ต่อรองได้250,000 บาทต่อรองได้พี่น้องครับ
KF31 ลูก
โอ้ย
เสียหลังก็เป็นศอก
มาเบิ่งตอนเราเทียบมาเบิ่งตอนเราเทียบ
เสียหลังเป็นศอก
เอาหาผ้าขาวมากินนี่วะเฮา <laughs> เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งบัดนี่
เริ่มสาว
ไปเบิ่งสาวที่มีสาวเนาะบัดเนาะ
เขาเดือนที่3
ตัวนี้เป็นสาวทองแรกที่พ่อนี่
สาวครับถึง2 เดือนแล้ว
ผสมแล้ว
ผมแล้ว
ผสมแล้ว2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว
ผสมตัวไหนไปครับนี่
KF31
ผสม KF31 เนาะครับเนาะ โอ้งามพี่น้องความสูงก็อยู่ที่ประมาณ140เนาะพอเนาะ
20นี่ละ
140บวกพี่น้องครับนอกจับดีขนาด พูดนะยก มาเลี้ยงน้องเลยเนาะ อยู่กับน้องเลยเว้ย โอ้ยจิ้มดำครับพี่น้องครับคลิปหูดำ งามครับงามงามงาม เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วเชิดดียกดีสีเม็ดมะขามเลยพอเนาะ
เมื่อตะขามพวกเขา
สีเม็ดมะขามสีเม็ดมะขามอยู่นี่เน้นสีครับอยู่นี่เน้นสี เน้นสีเน้นโครงสร้างเน้นบามันใหญ่เนาะ แข้งขาดีพี่น้องครับ
ประมาณนี้
แข้งขาดีแข้งขาเหยียดดี นี่พี่น้อง อันนี้มันเป็นตุ่มหยังเนาะพ่อนี่
เป็นหูด
เป็นหูดเนาะ เป็นหูด แต่ว่ารักษาได้เด้อพ่อเนาะ
ได้
จังตัวนี้นี่ สาวผสมแล้วจักเดือนครับ
2 เดือน
ผสมแล้ว2 เดือน KF31 เนาะ
KF31
KF31 เปิดไปหลายปานใดครับตัวนี้
เปิด 12
เปิด 120,000 บาท
20,000 บาท
ครับ ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้
ต่อได้เนาะ โอ้ แต่ละตัวนี่มาโปวดแท้ละง่วยมาสีไหม 120,000 บาทครับ ผสมแล้ว จิ้มดำคลิปหูดำโบดเต็มเครื่อง บ่มีตำหนิหยังเนาะพอเนาะนอกจากว่ามันสิเป็นหูดนี่เนาะ แต่ว่าก็คือเฮารักษาได้เนาะ
หูดมันอยู่ภายนอกบ่ยาก
ครับครับเฮารักษาได้พี่น้องครับ
เขาขานประกันหมดเลย
ครับ งัวอยู่นี่คือรับประกันตำหนิหมดทุกหมองนะครับ เด้อขาถกขาถอน ดูคางนี่รับ
บ่มี
บ่มีแนวให้ว่าแนวบ่ดีเราบ่เอานะครับหน้าแดงหางดอกบ่มีนะครับ นี่คือสายงัวงามเพิ่นหูจักเล่าวดีนะครับ โอ้ มื้อนี้มาไกลอยู่พี่น้องครับ ผมก็มาจากสารคามมาร้อยเอ็ดก็มาเยี่ยมยามเรา เพราะว่า ได้ยินชื่อยินเสียงเรามาโดนแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้เคยเห็นตัวจริงจักเที่ย นี่นะครับที่พอจำรัดงัวงาม พูดนะเบิ่งงัวบามันเรามีแต่บามันนี่ สีนี่โอ้ย บ่อยากพากพี่น้อง
ทายนมบง
นมตัวใดครับ
นมแม่มัน
นมตัวทองนี่นะถ่ายแล้ว
ทายแล้ว
ครับ
ทายแล้วก็แล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาผู้ใดมักผู้ใดอันนี้ก็จัง มา เว้ามาจาโทรมาหาเราตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นั่นนะครับ
เอาอีกรอบนึงก็ได้
เอาอีกรอบหนึงพอเอา
099
099
628
628
5051
5051
พอจำรัดง่วงน้ำ
พี่พอจำรัดง่วงงามครับแห่งเกษตรวิสัยละเอียด นี่ครับว้า งัวบ่ <laughs> งัวบ่พอเดือนนี่มันคือโกหกอย่างเงี้ย นี่ไหม <laughs> โอ้ยหัวนี่ว่าตกจักเทียพี่น้องครับยกแท้ได้ดีขนาดได้พุ่นน่ะ ลูก KF31 ครับบ่ทันพ่อเดือนครับนี่
วันที่12ที่16เดือน
โอ้ยยกดีขนาดเลย
แล้วเนี่ยมันขนน้ำมันตายอะมันขน
สิติดอยู่ที่ครับน้อยเนาะ
ติด
นี่จิ้มจิ้มมันหดแล้วเนาะ
นุ่มนุ่มมันก็จะมีจุกหน่อยหนึง
ครับ
น้อยกันถ้าคนก็น้อยคือกันจังได้
แมนแมนแมนธรรมดาธรรมดา
จบไป
เอา พ่อไปสำนีสักก่อนพี่น้องครับ จังคอยสอบถามเราเด้อผู้ใดมักก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไปสำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ